Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
รับเติม ruby ราคาถูก เติมถูกเติมไวต้องเพจ LUNG YUT Channel เท่านั้น
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับโอเคครับผมวันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวละครใหม่ที่เข้ามาอยู่ในเดือนนี้นะครับซึ่งเป็นตัวละครครบรอบ10 ปีด้วยนะครับผมขอ อนุญาตนะครับรีวิว Sally ซุปเปอร์ไอดอลนะครับผมเราก็จะมารีวิวในร่าง9ดาว max นะครับผมพร้อมกับ ความสามารถหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวนะครับ อย่างแจ่มนะครับผมสำหรับ Sally ซูเปอร์ไอดอลตัวนี้นะครับผมสำหรับใครที่ดูไลฟ์เมื่อคืนแล้วผมบอกได้เลยว่าเมื่อคืนมันยังไม่ได้สุดครับตอนนี้มันสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> บอกเลยว่าโคตรโหดนะครับมา ผมอัดศักยภาพ 2,500 เรียบร้อยนะครับผมพลังโจมตีกายเนี่ยมาถึง2.3 ล้านเลยนะครับเลือดมา8.8 ล้านนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ ตัวนี้ก็ค่อนข้างเร็วนะครับผมในการเคลื่อนที่ความเร็วในการเคลื่อนที่ค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็มีความเร็วในการโจมตีด้วยนะครับยืนจุด285นะครับตัวนี้นะครับผม แล้วก็นะครับผม cooldown Ranger นะครับผม 4.0 นะครับผม9ดาว max ค่าแร่ธาตุ9ดาวค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวซึ่งใช้เพียงแค่ 1,560 เท่านั้นเองครับโอ้โหโคตรแจ่มเลยทุกคน มาเรามาดู skill ของมันกันหน่อยกันแล้วกันนะครับผมสำหรับ skill 1ยกเลิกอมตะนะครับผม 4.5 วิ ขัดขวางการฟื้นฟูพลังชีวิตของศัตรูนะครับผมต่อเนื่องนะครับผม 4.5 วินาทีแล้วก็มี damage 31 เท่า skill 1นะครับผมกว้าง 360 จุด cooldown 7 วิตัวนี้ 7 วิแล้วเป็น skill damage เลยก็ถือว่าดีนะครับผมใส่กับเกียร์ดาบของจระเข้นี่โคตรดีเลยครับผมผมใส่มาเรียบร้อยนะมันก็จะมีบวกเปอร์เซ็นต์การโจมตีไปอีกนะครับผมจากของเดิมเนี่ยมันจะเป็น 3,100% นะแล้วผมเนี่ยบวกมาอีก 1,066 ก็จะเป็น 4,166.7% <laughs> โอ้ my god damage คือตอนนี้ damage มัน 31 เท่านะถ้าใส่เกียร์ชิ้นนี้ไปก็ damage เป็น41 เท่าเลยทีเดียวนะครับโอ้โหแรงจัดเลยแล้วบอกได้คำเดียวว่าแรงโคตรโคตรนะครับผมสำหรับ skill 1นะฮะกว้าง360 จุด cooldown 7 วิก็ถือว่าเป็น cooldown ที่น้อยมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมมาดูที่ skill 2ครับ Fever นะตัวนี้เป็น skill มี การสร้าง barrier 4 วินะก็มีเพิ่มหลบแล้วก็มีฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ skill 2 ก็มีอมตะก็ถือว่าดีนะครับผม skill 1เนี่ยล้างอมตะยิงทะลุนะครับผม damage ทะลุอมตะส่วน skill 2 ก็มีการสร้าง barrier นั่นเองนะครับผม skill 2 cooldown 9 วิครับผมอ้าวแล้วก็กว้าง 330 จุดทุกคนส่วนความสามารถ 9 ดาวก็มีนี่ครับเพิ่มแร่ ต่อต้านการเปลี่ยนสภาพฟื้นพลังแล้วก็มีหยุดปฏิบัติการศัตรูชั่วคราวนะครับผมหยุดปฏิบัติการเอาหยุด 5 วินั่นแหละนะครับผมหยุด 5 วินะครับผมสำหรับความสามารถ9 ดาวตรงนี้ก็ตัวนี้ผมแนะนำให้เล่น 9 ดาวนะครับผมจะดีมากๆนะครับ ไม่ max ก็ได้นะเล่น 9 ดาวก็ได้ถ้าเกิดไม่มีกบก็เล่น 9 ดาวเวล 160 ก็ได้นะครับผม ใช้ความสามารถตัวนี้นะครับผมถือว่าโอเคครับคุ้มกับทรัพยากรที่เราอัปเกรดเป็น 9 ดาวนะครับสำหรับ Sallyซุปเปอร์ไอดอลตัวนี้นะครับมาเดี๋ยวเราลองไปที่ด่านหน่อยแล้วกันผมขอลองที่ด่าน 444 ธรรมดาก่อนนะครับซึ่งเป็นด่านที่ยากมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า damage มันจะเข้ามันจะแม่นมันจะแรงขนาดไหนนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวอาจจะเอาไปตีใน PVP นิดๆหน่อยๆนะครับผมทุกคนอ่ะโอเคครับผมมาจัดไป ขอดูด่านตรงนี้หน่อยก็แล้วกันนะครับนี่ Sallyซุปเปอร์ไอดอล <laughs> นะครับผม ส่วนเรือดำน้ำนี่ผมเสียใจมากเลยผมไม่ได้ครับผมไม่ได้หลายรอบแล้วไอพวก Ranger NFT เนี่ยเดี๋ยวเอาออกไปเลยเอาออกไปเลย Ranger NFT เนี่ยเราไม่ใช้เราไม่อยากได้นะครับผมมาจัดไปเดี๋ยวประท้วงมาออกมาครับมาดูกันครับนี่ปั๊บจุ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 ๊บเนี่ย skill มันข้ามหลังนะทุกคน skill มันข้ามหลังนะเห็นไหม skill มันข้ามหลังแล้วก็เข้าทุกดอกเลยนะครับเป็นยังไงดูสิทุกคนโอ้โห fever มันขึ้น fever บนหัวด้วยนะเห็นไหมเนี่ย fever มันขึ้น fever บนหัวด้วยโอ้โห skill รัวจัดตีรัวจัดนะตีรัวจัดติดคีรัวบูดูดีโอ้โห โอ้โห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 ชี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 นะครับผมโอ้โหชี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 โอ้โห แรงจัดแรงจริงแรงจัดแรงจริงเริ่มอีกทีหนึ่งนะครับผมด่าน444คือแบบเป็นขนมไปเลยนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่อาจจะยากหน่อยแต่ผมปล่อย Sally ซุปเปอร์ไอดอลตัวเดียวครับ Sally ซุปเปอร์ไอดอลตัวเดียวก็เสียวได้ครับผมนี่จัดไปนี่มาครับนี่ปึ๊บมีเลข9ขึ้นบนหัวด้วยนะเลข9คืออะไรอ่ะปั๊บปั๊บโอ้โหตัวเดียวดิตัวเดียวดิตัวเดียวดิเลข8เลข9อ๋อมันเหมือนเป็นนับแบบเขาดาว ในการเล่นคอนเสิร์ตหรือเปล่านี่4 5 6 7 8 9อ้าว fever 1 2 3 4 5 6 7 8 9อ้าว fever โอ้โหดูดี โอ้ไม่ต้องพูดมากไม่ต้องพูดเยอะดูเราปล่อยแค่นี้ก็ตายแล้วด่านนี้คือตัวเดียวก็เสียวได้ครับผม อย9ดาว max อย่างโกงเลยครับตัวนี้โคตรโกงนะครับมาเดี๋ยวเราไปดูในด่าน396ไปดูไอ้บอสนกหน่อยดีว่าทีเดียวจะแตกหรือเปล่าไอ้บอสนกนะครับสำหรับไอ้บอสนกก็เป็นกระสอบทรายประจำช่องของเราหรือว่าประจำ YouTube ทุกคนหรือว่า creator ทุกคนที่ทำเกม LINE Rangers เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับไอ้บอสนกตัวนี้นะครับมันเป็นกระสอบทรายของพวกเรานั่นเองกระสอบทรายของพวกเราก็คือไอ้บอสนกตัวนี้มาสิมาสิมาสิมาครับผมปั๊บดู skill 1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็ขึ้น fever ครับพับพับเรียบร้อย <laughs> ทีเดียวตายครับพับพับพับทีเดียวตายปุ๊บ1 2 3 4 5 6 7 9 fever ไปเลยแล้วสกอร์ปับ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 แตกเลยครับผมเรียบร้อยโอ้โห ไม่ต้องพูดบอกเลยว่าไม่ต้องพูด <laughs> แรงจัดแรงจริงครับผมทุกคนมาไปกันต่อเลยครับจังหวะนี้ผมว่าต้องมีไปดวลกับบาวร็อกอ่ะผมบอกเลยว่าต้องมีไปดวลกับบาวร็อกผมว่าบาวร็อกแพ้นะเอาจริงอะถ้าเกิดดวลกันนะเดี่ยวเดี่ยวอ่ะ 1-1 อ่ะ 1-1 อ่ะ มาจัดไปครับมาครับแสงต่อแสงชนกันไงทุกคนโอ้โหสินเสมอกันโอ้โห โอ้ my god โอ้ my god ปับเรียบโอ้โห ผมอย่างชอบครับไม่ผิดหวังที่ปั้น9ดาว max นะครับยังมีอีกตัวหนึ่งนะที่ผมจะต้องรีวิวก็คือน้องมิกุนะครับผมซากุระมิกุถ้าอยากให้ผมทำ9ดาว max ก็ขอ คลิปนี้นะครับผมเกิน500ไลค์ผมจะทำ9ดาว max เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ดูคลิปนี้อยู่ช่วยกระทืบไลค์ให้มันเกิน500ไลค์แล้วกันนะผมว่าไม่เยอะผมขอแค่500ไลค์ครับผมผมจะทำซากุระมิกุ9ดาว max ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแต่ตอนนี้ดูฟีเวอร์ตัวนี้ก่อนโคตรโหด skill 1คือ damage มันคู่กับเกียร์ชิ้นนี้คือผมบอกเลยว่ามันแรงจัดผมบอกเลยว่าแรงจัด damage 41 เท่าทุกคนโอ้โหแล้ว cooldown แค่7วิครับโอ้โห โคตรโหดเดี๋ยวเราไปดู PVP กันหน่อยนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับจะดีหรือเปล่าจะเล่นชนะหรือเปล่านะครับผมท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเราไปที่ PVP กันเลยครับผมทุกคน มาครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันหน่อยนะครับผมเดี๋ยวจัดทีมก่อนนะทุกคนภาพ LY คุณตะวันขอญาตรีก่อนเลย <laughs> มีบอกเจอแต่ทีมตัวเองว่ะป๊าบ RG โคล่าครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอไปจัดทีมที่จะเอาไว้ตีหน่อยกันแล้วกันนะทุกคน มาครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมรูปเกมจะเป็นอย่างไรเราจะชนะหรือเปล่าอาจจะไม่ได้เห็นน้อง Sally ซูเปอร์ไอดอลมากเท่าไหร่แต่ก็เดี๋ยวจะพยายามปล่อยตัวมันออกมาให้เยอะแล้วกันนะครับผมสำหรับน้อง Sally ซูเปอร์ไอดอลนะครับผมมาจัดไปครับผมแช่ไปก่อนเลยอันดับนี้ปั๊บครับผมแช่ไปก่อนเลยมันจะลนๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าเราเล่นในPC นะครับผมแต่ก็นี่เห็นไหม damage skill จุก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 นี่เห็นไหมปั๊บก็ให้หนึ่งทีครับผมมาจัดมาออกมาปึ๊ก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 เห็นไหม skill โอ้โหโอ้โห มันมี skill ของตัวเพิ่มระยะด้วยนะครับผมสำหรับเจ้าตัว เฟรุนนะครับผมมาช่วยเสริมทีมได้ด้วยนะครับจังหวะนี้มาจัดไปครับไหนวะตัวแซลลี่ผมอยู่ไหนนี่ไหนแซลลี่นี่ โอเคจัดไปมองไม่เห็นกันเลยทีเดียวไม่ได้ออกเลยนะติดความสามารถนะครับติดความสามารถสำหรับความสามารถนาฬิกาทางฝั่งนู้นเขาก็ติดดีเกินนะฮะมาจัดไปครับปึ๊บปั๊บมาโดนพัดแล้วครับผมโอเค มา PVP ของเราจะเป็นยังไงฟ้าบมาครับปึ๊บปั๊บชับโชว์เข้าไป ดู นี่แจ่มแมวแจ่มแมวออกมาปั๊บปั๊บเอามาตะวิ่งมาชูบชาร์จเข้ามาตรงนี้เรียบร้อยครับโบ๊ะเขาให้มา จบไวผมบอกเลยจบไวงานนี้จบไวยิ่งขึ้นเลยครับจบไวขึ้นตีเร็วขึ้นนะครับผมสำหรับใครที่ดันลีกผมว่าน่าจะเป็นโอกาสดีแล้วครับสำหรับทีมเล่นเองของเราเนี่ยที่จะได้จบเร็วนะครับผม มาไปอีกสักหนึ่งเกมครับ เป็นโหมดซ่อนเร้นนะครับผมถ้าเกิดผมเจอคนรู้จักผมก็จะกดยกเลิกไปนะครับผมจะไม่สู้นะครับผมจะยกเลิกไปเลยนะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นโหมดซ่อนเร้นก็ช่างนะครับแต่อันนี้ผมไม่รู้จักเขาไงผมก็ใส่เลยดิใส่เต็มเหนียวครับใส่เต็มเหนียวใส่เต็มเหนียวเลยครับนี่จัดไปครับแซลลี่ของผมมาลุยครับนี่ได้เห็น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 โอ้โหได้เห็น โอ้ยได้เห็นทุกคนโคตรอันตรายผมบอกเลยนี่จัดไปโอ้โห แล้วตัวอควอนี่ก็เข้า combo ได้ดีมากเลยนะครับเป็น combo ที่แจ่มแมวเลยนะครับผมตั้งรับเราน่าจะดีขึ้นในจังหวะนี้ไปจัดไปครับนี่เขาพัดมาเราก็พัดกลับไปเลยอย่าไปสนใจ พัดกลับไปเลยอย่าไปห่วง item นะครับผมเดี๋ยวเกมจะแพ้นะมาเดี๋ยวกดคูณ2ดูครับถ้าจบเร็วขนาดไหนถ้าเกิดเรากดคูณ2ในวันแข่งจริงวันเสาร์นะมันจะจบเร็วขนาดไหนปั๊บไปครับมาเริ่มคูณ2แล้วจะจบเร็วหรือว่าจะโดนหวดจะหลบเร็วเฮ้ยเดี๋ยวผมว่าผมจะโดนหวดกลับแล้วเนี่ยไม่จบเร็วนะพอกดคูณ2เนี่ยมาจัดไปน่าจะโมฆะหรือเปล่าเนี่ยเกมมันจะขึ้นโมฆะหรือเปล่านี่ครับผมโอ้พาเรียบร้อยป้อมแตกนะป้อมแตกนะแป๊บเดียวแป๊บเดียวป้อมแตกครับผมบอกเลยมา แบมเข้าให้หนึ่งทีเรียบร้อยครับไหลเป็นน้ำครับสำหรับป้อมฮะโอ้โห ถือว่าลื่นไหลจัดๆเลยนะครับผมในเกม PVP นะครับตัว9ดาวแม็กนะครับผมแซลลี่ซูเปอร์ไอดอลนะครับโอ้โหอันนี้ทีมตึงมีตัวบินด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขออนุญาตใส่ตัวกันบินไปด้วย1ตัวนะฮะเดี๋ยวแตกนะครับผมท่านผู้ชม เราจัดเป็นทีมนี้เลยแล้วกันนะฮะทีม4ครับผมมีตัวกันบินนะใช้เป็นแซลลี่หิมะนะครับผมสำหรับ ID นี้คือใช้เป็นแซลลี่หิมะนะครับผมเอามา test เล่นดูนะครับผมสำหรับแซลลี่หิมะครับโอ้โหโอเคครับมาลุยครับผมจังหวะนี้ไหวหรือเปล่าแช่ไป1ทีครับโอ้โห เพราะว่าแซลลี่หิมะเป็นธาตุมืดนะครับตัวที่บินมานั้นมันคือธาตุอะไรวะลืมไม่เป็นไรครับใส่กันไปได้หมดครับจังหวะนี้เข้าหรือเปล่าแซลลี่หิมะผมเข้าหรือเปล่าก่อนโอ้โห โอ้โหบินไวจัดบินไวจัดแล้วก็ไม่ตายเสกคริสต์มาสเพียบเลยโอ้โหแต่ขอโทษด้วยนะครับคุณเนี่ยพัดมาก่อนผมก็พัดกลับเลยไงได้เปรียบเลยฮะจังหวะนี้มาโอเคครับผม แซลลี่หิมะตีเข้าหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่ตอนนี้ผมไหลยาวแล้วครับไหลยาวแล้วครับไปฮะมาครับจังหวะนี้เหลาป้อมไปฮะเหลาป้อมใครจะแตกก่อนกันครับใครโอ้ยโดนเฮ้ยใครจะแตกก่อนกันวะทุกคนฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลใครจะแตกก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะอย่านะเราจะไม่ดูเราจะไม่ดูจบไวจบจบไวครับเรียบร้อยครับผมไม่ดูป้อมตัวเองครับเพราะว่าผมเสียวครับท่านผู้ชม <laughs> มาไปกันต่อครับอีก2เกมนะมาดูซิว่า THM นะครับผมขออนุญาตเลยครับ REG คนนี้เคยตีไปยังวะโอเคเขามีสล็อตนะครับผมมีเมกุมินนะครับผมใช้ทีม5เหมือนเดิมมาตีเหมือนเดิมครับมาเกมสุดท้ายแล้วมาดูซิว่าเราจะชนะหรือเปล่าแซลลี่จะพาเราชนะ ติดกันเลยหรือเปล่านะครับเดือนนี้ก็เก่งอยู่แล้วเดือนนี้มันเก่งอยู่แล้วนะสำหรับแซลลี่ซูเปอร์ไอดอลตัวนี้ครับผมมาครับผมกดคูณ2เลยครับเพิ่มความเร็วในการโจมตีไปเลยครับ <laughs> มาครับผมจบเร็วไปเลยฮะไม่ต้องดูอะไรแล้วฮะจังหวะนี้ถ้าเก่งมันชนะเองถ้าเก่งมันตีง่ายเองนะครับผม คติสอนใจของผมถ้าเก่งมันชนะเองถ้าเก่งมันตีง่ายครับผมจังหวะดูแต่ damage ก็มาอยู่โอ้โหกองครับผมสักพักเนี่ยฝั่งทางนู้นจะแพ้เราไปเองนะครับผมเนื่อง combo ของเรานะครับผมมาโอ้โหเป็นไงเนื่องด้วย combo ของเราเป็นไงจัดจ้านมากครับจัดจ้านมากครับเรียบร้อย โอ้โห สวยงามครับทุกคนเรียบร้อยฮะก็ถือว่าลื่นไหลจะจัดเลยนะครับผมแม้ขนาดเล่นในคอมก็ยังเล่นได้ลื่นขนาด โอเคครับผมก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมคิดว่าตัวแซลลี่ ซูเปอร์ไอดอลนะครับผมลีกสูงๆเนี่ยเล่นดีนะครับผมเล่นคู่กับดาบจระเข้นะครับแต่สำหรับคนที่งบน้อยงบไม่เยอะผมว่าก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะเก็บไว้ก่อนก็ได้เก็บบี้เก็บอะไรไว้ก่อนข้ามก็ได้นะแล้วแต่ความชอบนะครับผมแต่สำหรับลีกสูงอ่ะคนที่เล่นลีกสูงอ่ะตั้งแต่ Master 3ขึ้นไปเนี่ยก็ควรจะเปิดหามาเก็บไว้นะครับผมเพราะว่าอนาคตเราไม่รู้ว่าเกมมันจะ buff ไปให้เก่งขนาดไหนนะเพราะว่า Ranger แสงมืดเนี่ยมันจะอยู่ยาวอยู่แล้วนะครับก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง LUNG YUT Channel ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า